ได้มาเจอกันแบบในเมืองนะคะไหนใครดู Bell Warisara ครั้งแรกบ้างคะมีไหม เฮ้ย ดีใจนะที่วันนี้เราได้เจอกันครั้งแรกนะไหนใครเคยดู Bell Warisara แล้วบ้างไหมคะมีไหม โอเค ใจชื้นขึ้นเลยนะถ้าเบลร้องผิดก็ช่วยแก้ด้วยแล้วกันเนาะโอเค ตื่นเต้นนะคะไม่ได้เจอทุกคนนานนะมา เอาจริงคือจะบอกว่าเล่น The Power Band มาหลายปีแล้วเวทีนี้เป็นเวทีที่กดดันที่สุดแล้วค่ะ ขอเสียงแฟนคลับพิกซี่หน่อยได้ไหมคะ ขอเสียงแฟนคลับ โฟร์อีฟ หน่อยได้ไหมคะ ขอเสียงแฟนคลับพี่อิงค์วรันธรหน่อยได้ไหมคะ อ่ะ คนสุดท้ายของเวทีนี้แล้วเก่งแกล้งนะเก่งแกล้งว่าเป็นแฟนคลับกันนะโอเคนะ ขอเสียงแฟนคลับ Bell Warisara หน่อยได้ไหมคะ โอเค ใจชื้นละใจชื้นละขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ไม่ว่าเราจะเคยเจอกันแล้วหรือยังไม่เคยเจอกันดีใจและยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนนะคะแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขกับการร้องเพลงทุกๆเพลงกับเบลนะ แต่ว่าเพลงต่อไปนี้นะคะ พูดแล้วมันก็น่าจะชอกช้ำหัวใจใครรู้จักเพลงโคตรไม่แฟร์ไหมคะ โอเคโอเคโอเค เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงของ Bell Warisara ที่ร็อกที่สุดในอัลบั้มนี้ของเบลแล้วนะแล้วก็เป็นเพลงที่ ที่จึงหยิบมาร้องในเวทีนี้เพราะว่าคิดถึงกลิ่นอายเก่าๆที่เราก็เคยประกวดวงดนตรีไหนเคยตามไปตั้งแต่ Hot Wave ไหมมีไหม โอเคมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆเนาะเป็นการตอกย้ำตัวเองแต่เป็นว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกๆครั้งที่เบลหยิบมาเล่นนะเป็นเพลงที่เบลรู้สึกว่า ความทรงจำเก่าๆมันหวนกลับคืนมาแล้วก็ความร็อกความสนุกเนี่ยอยากจะให้ทุกคนร้องเพลงนี้ไปด้วยกันได้แล้วก็สนุกกับเบลด้วยกันได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เบลจะสอนทุกคนร้องเพลงโคตรไม่แฟร์นะคะ ไม่ยากง่ายๆสั้นๆนะเดี๋ยวจะร้องให้ทุกคนฟังหนึ่งรอบนะ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมันโคตรไม่แฟร์เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไป เอง จะ say goodbye ง่ายๆสั้นๆถ้าเบลร้องว่ามากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนได้ไหม แต่ไม่ใช่แฟนนะพร้อมกันนะ มากกว่าเพื่อนแต่ มันโคตรไม่แฟร์เธ เธอไม่ได้คิดอะไร อ่ะ มาแล้วท่อนที่สองนะคะเธอไม่ได้คิดอะไรนะ ลองดูนะ มากกว่าเพื่อนแต่ เธอคงไม่แค่ เป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไป เอง Just say goodbye แค่ goodbye นะลองดูนะพร้อมกันหนึ่งทีนะ มากกว่าเพื่อนแต่ เธอคงไม่แค่ เป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไป เอง Just say โอเค ถือว่าทุกคนร้องได้แล้วนะร้องด้วยกันนะ นะ เธอมาตอนเช้าเหมือนกันทุกๆวัน ชวนกันไปดูหนังนั่งเล่นเกมด้วยกัน ไปดูคอนเสิร์ตฟังเพลงที่ชอบฟังทำทุกๆอย่างแบบคนที่คบกัน แต่บังเอิญวันนี้มีคนก็ถามเธอ ว่าเป็นฉันใช่ไหมในหัวใจเธอพอได้ยินคำตอบฉันจะพูดไม่ออก โทรหากันทุกเวลาบอกคิดถึงฉัน แต่ก็ไม่เข้าใจเพราะกันมากกว่าเพื่อนแต่ เธอคงไม่แค่ เป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองมากกว่าเพื่อนแต่ เธอคงไม่แค่เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเอง Just say สุดยอด ก็ยังคงสงสัยที่เธอมาทุกวัน อยากจะไปที่ไหนก็มีเธอทุกที ไปได้ไปส่งดูคุยฉันก็มีถ้าไม่ใช่แฟนมันแปลว่ายังไง แต่บังเอิญวันนี้มีคนก็ถามเธอ ว่าเป็นฉันใช่ไหมอยู่ในหัวใจเธอพอได้ยินคำตอบฉันจะพูดไม่ออก โทรหากันทุกเวลาบอกคิดถึงฉัน แต่ก็ไม่เข้าใจเพราะกันมากกว่าเพื่อนนะ เธอคงไม่แค่ เป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองมากกว่าเพื่อนนะ เธอคงไม่แค่เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเอง Just say เพลงแรก เพื่อนแบบไหน ไม่เข้าใจ ช่วยบอกให้ฉันหน่อย เพื่อนแบบไหน ไม่เข้าใจ ช่วยบอกให้ฉันหน่อย มากกว่าเพื่อนแต่ เธอคงไม่แค่อ้าว เป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไป เองมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่ทางเธอคงไม่แค่เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองก็คงเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเอง Just say สุดยอดขอเสียงดังๆให้กับตัวเองหนึ่งทีค่ะ